มาต่อกันในข้อที่2นะครับ ข้อนี้เป็น ในเรื่องของการหาความแปรปรวนอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นลักษณะของการหาโจทย์ปัญหานะครับสำหรับข้อนี้เราจะมีตัวแปรสุ่มอยู่2ตัวนะครับ ก็คือ 50 บาท แล้วก็ 30 ลบ 30 นะครับ ก็คือถ้ามองในมุมมองของขวัญนะครับ ขวัญจะได้รับเงิน 50 บาท แต่ว่า เขาต้องจ่าย 30 บาท ถ้าเหรียญขึ้น กรณีอื่นคือขึ้นหัว 1 เหรียญหรือเหรียญ หรือหัว 2 เหรียญนะครับ เราก็มาดูกันว่า เราเคยทำโจทย์นี้มาแล้วรอบหนึ่งแล้วแหละนะครับ เราก็มาเขียนแบบย่อๆง่ายๆแล้วกันนะครับ ถ้าขึ้นหัวหรือก้อยทั้งหมดนะ ขึ้นหัวหรือก้อยทั้งหมดเนี่ย ค่าความน่าจะเป็นอยู่ที่2ส่วน8ถูกปะนะครับ ก็คือหัวหัวหัวกับก้อยก้อยก้อยนะครับ โดย ผลรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือ8เนาะเป็น2ส่วน8ส่วนกรณีขึ้นหัว1เหรียญหรือหัว2เหรียญเนี่ย ก็จะอยู่ที่6ส่วน8นี่นะครับ เราก็เขียนไว้ประมาณนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะหาในเรื่องของแปรปรวนนะครับมาดูสูตรอีกรอบก่อนว่าเราจะใช้สูตรไหนดีนะ ถ้าข้อนี้นะครับ ข้อนี้ครูแอบยกตัวอย่างโดยใช้นิยามแล้วกันนะครับ ถ้านิยามก็จะเป็น summation ของนะฮะตัวแปรสุ่มแต่ละตัวนะครับ ลบกับค่าคาดหมาย นะครับ ยกกำลังสองคูณกับฟังก์ชัน นะครับ คูณกับฟังก์ชัน ฉะนั้นครูจะต้องหาค่าคาดหมายก่อนนะครับ ค่าคาดหมายในส่วนของตรงนี้ก่อน ค่าคาดหมายก็คือเขียนหน้าตาอย่างนี้นะครับ โอเคนะ ฉะนั้นเบื้องต้นครูจะหา ค่าคาดหมายก่อนนะครับ ก็คือ ex ตัวนี้นะครับ ก็เท่ากับนะครับ summation ของ x f x ไม่เขียนแล้วกัน เขียนบ่อยละ summation ของ x f x ก็คือ ตัวแรก 50 ฟังก์ชัน คือ2ส่วน8นะครับ อันที่2เขาต้องเสีย 30 บาทเมื่อกรณีอื่นๆก็คือ6ส่วน8นั่นเอง นะครับ คำนวณก้อนแรกนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น 100ส่วน8เนาะใช่ไหม นะครับ ส่วนทางนี้ได้เป็นลบ180ส่วน8นะครับ เป็น 100ส่วน8ลบ180ส่วน8หรือก็คือ ลบ80ส่วน8นั่นสุดท้ายก็คือลบ10นั่นเอง นะครับ ได้แล้วลบ10ได้อันแรกแล้วได้มิวแล้วนะ ทีนี้ต่อไปเราจะพิจารณาต่อนะครับ จาก ความแปรปรวนที่เราสนใจนะครับ เท่ากับ summation ของ ตัวแปรสุ่มแต่ละตัวนะครับ ลบกับค่าคาดหมาย นะครับ ยกกำลังสองคูณกับฟังก์ชันนะครับ ที่เลือกทำสูตรตรงนี้เพราะว่าดูแล้วเนี่ยค่าไอ ตัวแปรสุ่มมันมีอยู่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ ค่าคาดหมายมันออกมาเป็นตัวเลขที่ลบง่ายนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ ใครอยากไปใช้สมบัติหรือใช้สูตรก็ได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ วงเล็บแรกนะครับ ตัวแปรสุ่มอันแรกคือ 50 เนาะ นะครับ ลบกับลบ 10 อย่าลืมเครื่องหมายนะครับ อย่าลืมเครื่องหมายเพราะว่าค่าคาดหมายของเราเป็นลบ 10 ฉะนั้นก็ใส่เป็นลบ 10 นะ ยกกำลังสองครับ คูณกับฟังก์ชันก็คือเศษ2ส่วน8ต่อไปครับอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ ลบ 30 ลบกับลบ 10 ฮะ ยกกำลังสองคูณกับ6ส่วน8นั่นเองนะครับ ลบ 10 ก็แทนให้ถูกต้องนะครับ เครื่องหมายก็ตามนั่นแหละ นะครับ ลบ 50 ดูตรงนี้นะครับ ต่อไปลบ 50 ลบลบ 10 ได้เป็น 60 ถูกปะ60กำลังสองก็คือ 3,600 นะครับ คูณกับ2ส่วน8ต่อไปมาดูตรงนี้ต่อนะครับ ลบ 30 บวกกับ 10ตรงนี้นะมันจะได้ว่าเป็นลบ 30 บวกกับ 10 ก็ได้เท่ากับลบ 20 ใช่ไหมครับ ลบ 20กำลังสองล่ะ ได้เป็น 400 ฮะ 400 คูณกับ6ส่วน8นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ได้เป็น 7,200 นะครับ ส่วนด้วย 8 แล้วก็บวกกับ 6 4 24 เป็น 2,400 ส่วน 8 หรือก็คือ 9,600 นะครับ 9,600 เอ๊ะ 96 นะครับ น่าจะหาร 8 ลงตัวนะ 96 96 หาร 8 ลงตัวนะฮะ เป็นแม่ 12 พอดีเลย ดังนั้นออกมาเป็น 1200 นะครับ นี่มีความแปรปรวนขนาดนี้ครับ ตอบ ความแปรปรวนที่ขวัญจะได้รับเงินอยู่ที่ 1,200 นะครับ เอาตรงนี้ในส่วนของข้อที่ 2 นะ